คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้ก็มากันอีกครั้งนะครับผมกับเกมตีตุ่นนะวันนี้เรามี point เริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่ 1,000 point นะ ก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคมาลุยกันเลยครับผม ขอเพิ่มที่10แล้วกันนะไป ลุยกันเลยครับแต่ต้นเกม สูงก็ไม่เข้านะ ผมไม่ได้เลยวะ ตัวนี้ โอเคมาครับผมมา110ได้อยู่ นี่ไงกระต่ายมา300ครับผม วันนี้ผมว่าผมตีตัวระดับกลางๆประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่นะ แต่ก็อยากได้ตัวใหญ่ว่ะเอาจริงๆตัวใหญ่นี่คือแบบว่ามันตัวบองจริงนะทุกคน งั้นก็ต้องตีให้ได้นะผมโอ้โหมีน้ำแข็งแม่ง ตีแย่งเขาไม่สำเร็จนะครับ เอาแต่ราชามาครับผมโอเคตอนนี้ขึ้น 1,600 แล้วนะผมกำไร600นะ ไป โอเค150ผมไม่ค่อยดีวะตอนนี้เริ่มนิ่งๆนะผม ท่าไม่ค่อยดีนะ นิ่งจัด ดูดิกลับมาตั้งต้นแล้วเนี่ย อุตส่าห์ได้กำไรจากราชามานะ แม่งเอ้ยโอ้โหราชาติดไปอีกแล้ว อะไรจะขนาดนั้นวะน่ะ อุ้ยโอ้โหโดนแย่งอีกอันนี้โดนแย่งจริงทุกคนเพราะผมตีคนแรกนะ ไอเวเดย โอเคเป็นคนตีหนีน้ำแข็งติดไปนะครับผม ไม่เป็นไรช่างมัน โอเคได้กระต่ายกลับมานะครับ เชื่อวันนี้หวังกำไรน่าจะยากนะเนี่ยมีคนแบบว่าเก่งๆอยู่นะครับผม คนที่ดวงดีกว่าผมอะง่ายๆเลย เหมือนวันนี้น่าจะมีลุ้นโดนนะครับเนี่ย ว่าไงดีวะงั้นเอาแค่พลอยคืนก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็เสียวลุ้นเอาตัวไม่รอดเหมือนกันวะ โอ้ เอาอัศวินติดแล้วเว้ย ยากจังวะตอนนี้เหลือ300เอง ไม่ดีแล้วนะครับแบบเนี้ย ส่งไม่รอดจัดอะ โอเคดูทรงวันนี้น่าจะไม่รอดนะครับผมก็คงต้องเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ก็คงต้องปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับนั่นอย่างเรียบร้อยแล้วก็อ่ะ คลิปนี้ไม่รอดนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมไม่มีคนเก่งอยู่ในห้องนี้ก็คงต้องเอาไว้คลิปหน้าผมเข้ามาแก้มือใหม่นะก็คลิปนี้ก็คลิปหน้าเป็นอะไรไงก็อย่าลืมติดตามนะครับคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย